สบายดีป่ะลุงสบายดีสุขสุขสมังสบอน
เออ บ้านเขานี่อุดมสมบูรณ์เลย
มื้อนี้ก็ ก็มารับส้มส่งน้องดำปะลุงครับ
พอดีดำแบบม่วนๆเลยนี่
โดย
น้ำเขาคือลาย
พอดี
น้ำ
กระดอกกระเดียดแทบบ่ปานนี้
น้ำลายปะลุงทั้งบ้านหน้าบ่
ปาดท้ายมันกระมวลแน่นอนเลย
พอดีดำนี่นะ
พอดีดำม่วน
เจ้าที่สิได้จูบ
อืม
บ้านเขานี่บ่เคยขาดแคลนเนาะพี่น้องนี่
น้ำน้ำเต็มใหม่เหมือนกัน
เตรียมให้เตรียมบ้าน
พอดีเดี๋ยวจำที่ฉัน
เคี้ยวก็เคี้ยว
บ่ทันเนาะกันบ่จ้าแต่พวกเราทุกคนมันสิมาเรื่อยๆอยู่
หน้าหน้าวาดพระเจ้านี้
เขียว
หยอดปะวะ
เขียวก็เขียว ยกเอาเลย
อุ้ย
น้ำน้องเจ้าก็มีบ่จักเนาะ
อืมหมดพี่
มีโอ้ย
เก่าคือ
น้ำหวานก็เจ้านั่น
ตัวนี้คือบ่เห็นไถนาเลย
ไปจับเลย
ตอนนี้รถจะเดินทางเข้าในเมือง
สบายดีป่าลุงมาทำไมลูก
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เอาไปหลอกกาย
กำลังเข้าไปในเมืองมันนี้กระทากกับสิเพื่อนนั่นแล้วบอกว่า
บ่
ถ่ายไปเห็นทางไหน
เปิดกันสั่นเนาะ
ร้อย
สบายดีพ่อแม่
นางเอกนั่งข้างหน้าเลย
สบายดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่
จับแน่จับแน่ลอย
นางเอก
เออ
นางเอกนางนา
โอ
ไป้
ยดำเป็นพระเอกคุณน่ะ
ว่ายบัวนะ
บ่ธรรมดา
ว้า
ก็เป็นตุกงนะจ๊ะ
พระเอกนำ
เลี้ยวไปเลี้ยวมาผัด
เขาเป็นนางเอกไอ้ดำเป็น
เลี้ยวไปเลี้ยวมาผัดเฮ็ดปวกกันยากอยู่ในห้อง
โดดลงเก็บเห็ดพวก
โดด โดดโลดเอ๊ะ
จับดีๆดึงมันสิถึงกัน
เดินทางของในเมืองนะบริเวณทางกับเพื่อนได้ล้างรถเมื่อน้าบ่ได้ล้างนะบ่ได้มา
คนขี่ในแมนโซคนล่างในแมนเคยแหละ
เออ
อืม
มันขี่ไปใช้ดำจับดีๆเนี่ยก็มาลุงชีวิต
มันลุ
ได้เป็นพันมาตาเดียว
เอาเบอได้เลย
เอ้า
เอาว่าหรือจิบ่เชื่อ
โอ้อยู่มีอยู่นี่บ่มีฝน
โอ้ยจีนอาจารย์
น้ำห้องบ่หงซะ
กี้เนี่ยเริ่มลืมไปกดปุ่มออกแต่ออก
พาน้องดำไปปล่อยอยู่เมืองพี่น้องเลยมาแต่บ่อยากเมื่อบ้าน
เอาเปิดกันสั่น
โอ้ยมันก็ ผู้ดีนะผู้
เอ้า อยู่นี่พันมี
เต็มเชื่อได้ว่า
อยู่ในหานพันบ่มี
ในหน้าจะนำมาเออบ่บ่น้ำ
มันหัวบ่จัก
มันซึมลง
เต็ม
นี่มันบกเร็วขนาด
เออมันบกเร็ว ให้ตัวได้ผู้อยู่น้ำก็เฮิงแน่
อินหดกา
เออแล้วปลูกเฮ็ดบ่ยางมันเช็ดนี่
บางนี่เฮ็ดก็บ่มีหลายเฮ็ดก็บ่หลาย
ตอนนี้กำลังหอดนาจารย์พี่น้อง
บ้านพ่อเฮา
ไม่
เออ
แกลูกอมให้ลุงหน่อย
บ้านพ่อน้องดำอยู่ทางไหนเฮือนนะน้องดำเฮือนพ่อตอน
โอ้เฮือนอยู่ มันจะมีทางแหว่เด้โรงเรียนเด้
เออ
ข้างโรงเรียนนะ
อืมตัวก็เคยมาบ่ตะกี้
โอ้ยเฮาไม่ก็มานอนพุ่นแหละ
เออเดี๋ยวนี้ได้เฮือนยังอยู่
เงิน
แกมา
มั่งลงล่ะบ่มีคนอยู่พวกคืน
เออ โตเลยว่ามาอยู่
แกอยากอยากใช่
อ้าว
เฮ้ยสิยากที่สั่งดิ
โอเค
ก็เลยไปแก้ใหม่มาหั่นเฮ็ดเถียงอันเด้
เฮ็ดเฮือน เออเออทงนี่เขาจองก็ไทยหุดหน้าเลย
คนละคงได้เลยเอามาขอกินหน่อย
อ้าวกัดให้ข่อยนำ
เป็นปาก
ใช่แฮกเลยเอาแฮกหน่อยเลย
อืม
โอ้ยอยากกินเลยอืมก่อนเดียวนะ
เอาแกเองเลย
เบิด
โอเคอายุเลย
อยู่ดิ
หัวจับเบิ่งในที่กล่องอะ
ป่าลุงเห็นตั้งแต่อัน
ว่ามินิ
เบาะรถ
มีเปิดกันสั่นอยู่เป็นหยังดอก
มันก็บ่กันเลยเฮ้ยบุบับบุมัม
ไกล
อืมกะกันจนตาย ตาตัวละ
บ่มีน้ำนองจูบใส่จนงอกเออกามันงอกเนาะ
ก็ รถ รถคือห้วยงองแงงงองแงกอยู่คุ้มหลาย
โหลดมาในคุ้ยคุ้มหุ่นมันเยอะ
น้ำลาย
อืม
น้ำน้ำมีเชย
อืม
หนักเห็นไหมหนักมือเยี่ยมเนี่ยครับมืออื่นนะบก
โอ้
มือเหนียวดำท่าน
ป้าโท
เนี่ยนี่
พอดีโอ้ยมันก็บ่บก
น้ำลาย
สะอ่อนเด้
ข้างนี้บ่บกง่ายดอกไปแต่บินตา
สะอ่อนเด้หน้าหน้าขาน้อยแล้วบ่เคยพอน้ำฝน
ฮะ
อ่ะตอนเห็นเป็นเมย์
โอ้
ตอนนี้ลายเกินหมดเลย
เออเลยเป่ง
บ่มีบ่
บ่เป่งพอดีเลยจังนะ
พอดีค่ะ
กล้ากล้าแก้อยู่ดอกเบิ่งเลย
พอดีค่ะ
อืมโอ้เนาะจะอ่อนนำเขาเจ้าบ้านๆเฮาตี
มันบ่มีเอาน้ำ
เดี๋ยวหาเห็นอยู่ตอนตกขนาดว่าตอนฝนตกนะยังบ่พอดำเด้
โอ้ ทั้ง ทั้งเงื่อนเฮาเบิดทั้งหน้าเฮาเบิดหลายน้ำ
เออ
ออกมาออกมา
ฝนตก
แม่นบ่
เอา
ฝนตกเป็นชั่วโมง
ฝนตกเป็นชั่วโมงพู้
อืม
บ้านเฮาก็เป็นชั่วโมงคือกันแหละแต่ว่ามัน
บัดบัดอันฝนตก
ตอนมันแห้งนะมันบ่ฮอดชั่วโมง
บัดฝนตกลงมาเฮาตั้งเวลาแม่นได้ว่ามันตก
หนูออกกลาง
ว่ามันตกจักโมงจัก
มันงอกมันตกเดือนแปดแล้วมันงอก
ชั่วโมง ชั่วโมงตรงเป๊ะๆเงียบจิ๊ด
ก็ก็ลอย มีสองจัง
บามสรุปแล้วมึงสิได้เหตุเบิดบ่หน้า
เฮ็ดเบิดเฮาบ่ได้เฮ็ดดอก
เออเว้าถือกำลังอยากท่วงหมอยอดเฮ็ด
มันยอดเห็ด
เออคือ
มักยอดนี่มันเก่งดีรอเราเห็นหน้าผู้เดียวก็ได้
เลี้ยงตั้งสิบกว่าคน
เฮานี่ เฮานี่ดำนาบ่ค่อยได้ของเฮาเจ็บแอวนี่เด้ที่ทางทางแหวเขานี่เด้ทางแหวเขาไปงานนี่พ่อเด้นี่
เงินฮะ
เออเออทางนี้นี่
อืม เงินอยู่วางได้ปะนี่
นี่ได้เงินกันอยู่วางตรงกลางนี่
เงินจากหลัง
แหวนลงนี่ก็ได้นี่
จากหลังเฮือน
วิ่งหลังเดียวหมดแล้ว
บอกก็รอสามสี่หลังแล้วเรามาขายอะไร
ขายเอาดิน
ดินกับกูกวางหนึ่ง
ยังอยู่บ่ดินน่ะ
ยัง
เออบ่ได้ขาย
อืมเอาเมียนแนวมั้ง
เออตัวสิมาอยู่บ่
อืม
อืมแต่ว่ามาอยู่พี่
มาอยู่โลด แล้วตัวสิไปเฮ็ดนาอยู่ไสมาอยู่พี่
อืมเอาเข่าที่ละซอบเอาอยู่ในเฮือนน่ะ
อือฮึโอ้น่าเชื่อเจ้าก็สิได้เอาหมดแล้ว
เหนียวมาเลยพี่เด้อกระดาษที่สูพี่เด้อแมทช์แคนได้เสร็จลวดเสือโลด
เสร็จเลยเสร็จ
แม่ลง
แม่น
แล้ว
กรุงเทพนะ
บ่เสี่ยวเจ้ายืนย่าง
จ้ะหากลัวมันลงกรุงเทพ
แม่นแหล้วเบิ่งเตี้ยๆ
เพื่อ
อืม
วันนี้เราเดินทางไป
มีพอดูดน้ำ
เออ อันหมอน่ะมาลงเทพบ่
อันนี้มาดูน้ำใส่ดิ
ลงแต่เฮิงแล้ว
ดูน้ำคลอง
เดินบ่
เออ
ดูน้ำคลองอันนี้
โอ้ย ดูน้ำคลองบ่อันนี้
น่ะกระดูดน้ำคลอง
อันนี้เอิ้นคลองบ่
อืม
เออปัจจุบันก็มีเนาะหม้องมีหม้องบ่มี
อันนั้นดูน้ำคลอง
โอ้ยฝนนี่เนาะ
มันก็ขึ้นน่ะ
ทุนนั่นแหละ
ต่อไปลงตอนนี้มาทางดำเลยเนาะ
โอ้ย
ตอนนี้ก็มาทางดำแล้ว
ถึงทางดำแมวพวกเขาไปร้านเค้กเลยค่ะ
บ่
บ่มีเงินน่ะ
เขียนแบบ
เกิดสิได้มือ
ฮายสวัสดีค่ะ
พอดีลุงกี้น้อยมา
เกิดเย็นๆก่อนพี่ไปปาดกี่ก่อน
อากินก่อนและค่อยไปชิมก่อนได้ค่อย
เล่งไปเล่งเลย อันนี้สิเป็นบ่อนเที่ยวได้เนี่ย ก็จะอ้อมเมียงก็จะซื้อเมียง
เที่ยวใหญ่
บ่อนตลาดเที่ยวอันนี้เขาเรียกบ่อนท่องเที่ยว
สละเซลเป็นสละเซล
มีน้ำตกอีกแม่น
อ้อเขาติดไฟเลยเนาะ
ไฟโซลาร์เซลล์
ปากสอง
ปากช่องบริเวณ
สละเซลโอ้ย
นี่
เสืออันนี้นะ
นี่ดอกแบบนี้ต้องหูบอก
ที่เรียกเข้ามา
ติดลงทาง
เสียหูของกันอะไรเด้
โอ้ยไม่ได้
มันสลัวสลัวดอกนี้
อืมมันงาม
คล้ายๆกับผู้กล้ารักษาเลย
กด
ปากช่องบริเวณมันอยู่ใต้ญี่ปุ่น
สองหาน้ำ
พวกช่องมาน้ำเนาะ
เออปากช่องบริเวณมันอยู่กับใต้ว่าไปตูน
นี่ หาโทรศัพท์เปิดจือเลย
บ่ฮู้เนาะ
มีเงิน
ว้าว ซื้อไปบอกมีประโยชน์ปัญญาอิหยัง
เอาเงินมาแต่ไสซื้อโทรศัพท์
มันนำเจ้านะ
เงินสิซื้อบัตรเติมเงินยังบ่มี
นี่นี
บอกว่าลูกเบิ่งคลิปเขาหลายๆ
่
จึงสิได้โทรศัพท์เนาะ
ช่วยก่อน
เวลาถ่ายคลิปกับป้าลุงค่ะเบิ่งคลิปอาสั่งน้องมินี่ให้หลายๆเด้อจ้า
งอด
น้องมินี่อยากได้โทรศัพท์
งอดบักช่องตลาดนอกนะน้องปะลุงเอ้ยร้านรถ
คน
ขายใหญ่
แรก
เออร้านรถขายใหญ่
น่าเท่าไรไง
ร้านรถ
โอ้ยบักดำบัก
ร้านขาย
ร้าน
เนาเว้ย
รถใหญ่
ร้านขายรถใหญ่ปะลุงเอ้ย
ร้านร้านขาย
อ้ายหนาวมึงเอ้ย
ยังก็
ร้าน
ร้าน
เออเขาเฮ็ดโคหรือบ่ทางเนี่ย
เสร็จแล้ว
เออ
ได้ได้ได้ขนมคิงนี่
ร้านขายรถใหญ่
อืม
ร้านขายรถใหญ่ร้านขายทองร้านขายทำ
ร้านขายใหญ่รถยังว่าบักดำบอกยังว่า
อืม
ร้านขายใหญ่รถร้านอาเปียว
คอยใหญ่รถถีบไอ้ดำเงินสองสับ
เงินจองสั้น
พินงามเฮือนสามสับ
ปลุงมอดเนี่ยก็สิได้ชมมาฝากควรเลยเนาะปลุงเอ้ย
หน่วยสมมาอย่างนี้
ไปแล้วปาลุงพอกันไหมคลิปหน้ากับช่องน้อง
เพื่อนให้
สบายด
ดำสบายด
ีปลุง
ี
ครับ